โอ้ยโทรศัพท์พี่นางนี่มันกดยากจังเลยพี่น้องจะกดเปิดคลิปปิดคลิปเนี่ยพี่น้องเบิ่งอันลูกชิ้นนี่นางเพียปั่นหน่วยหน่อยแน่หน่วยใหญ่แน่ตามอารมณ์พี่น้องค่ะ <laughs> พอบีบอัน อันนี้มันบ่ค่อยเนียนดอกค่ะ เพราะว่าอีนางปั่นบ่ค่อยโดนพี่น้องค่ะเปลืองไฟ เออปั่นแค่พอเป็นพิธี <laughs> ปั่นบ่ค่อยโดนแต่ก็บ่เป็นหยังดอกมันก็ยังโอเคอยู่นะคะนี่มันก็พอพอได้กินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยนิ่มส่ำใดพี่น้องอีนางใส่แป้งบ่หลายแล้วก็ใส่น้ำเย็นบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็นวดนวดบ่หลายอะนะนวดแค่พอแบบว่าให้มันเข้ากันก็พอแล้วจังซี่นะพี่น้องเออกินเองบ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะคลิปนี้อีนางจะมาเว้าต่อเดี๋ยวมันสิขาดตอนอีนางจะวางคลิปไว้ใกล้ๆกันนั่นละมาถึงตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นกลับพ่อใหญ่เพิ่นกลับไปประเทศนอร์เวย์ก็ให้เบิ่งให้เบอร์ติดต่อกันไว้อะนะให้เบอร์ติดต่อกันไว้ <coughs> แล้วบัดที่นี่พออีนางกลับมาเฮ็ดงานบาร์ได้ประมาณบาร์เก่าอะนะบาร์ที่นางเจอพ่อใหญ่นี่แหละบาร์ล่าสุดเนี่ยที่นางเฮ็ดงานอยู่เนี่ยเฮ็ดได้บ่โดนก็มีเหตุการณ์ให้บาร์นั้นต้องถูกปิดบ่ได้ถูกปิดดอกบอสเก่าเขาเซ้งเขาเซ้งให้เจ้าของใหม่เออเพราะว่าอ่าอยู่พัทยาเนาะพี่น้องคันเกิดว่าผู้ใดที่บ่มีลูกค้าจริงๆจังซี่นะพี่น้องคะก็อยู่บ่ได้เพราะว่าค่าครองชีพมันสูงแล้วก็ค่าเช่าคนที่จะมีบาร์เนี่ยนอกจากจะเสียค่าเช่าแล้วต้องเสียค่าค่าภาษีที่อันนี้อีกเด้ค่าค่าภาษีที่เสียค่าเช่าที่แม่นบ่เช่าร้านแล้วก็เสียภาษีให้กับตำรวจจังซี่นะพี่น้องเออถ้าเกิดเราบ่เสียภาษีให้กับตำรวจจังซี่ก็เปิดบ่ได้ประมาณนี้นะพี่น้องคะไหนจะค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะมันแพงพี่น้องแล้วลูกค้าก็บ่ค่อยมีจังซี่นะแล้วก็มีคนใหม่มาเช่ามาเซ้งไปเซ้งก็เซ้งอ่าพนักงานก็ยังเฮ็ดงานกันอยู่นะแต่พอที่นี่ก็อยู่กันบ่ได้อยู่กันบ่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่อีนางเจอพ่อใหญ่อีนางก็บ่ได้ออกแขกอีกเลยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ให้อีนางบ่ได้ออกแขกเนาะค่ะเนาะอืมก็นั่นล่ะแต่พ่อใหญ่เพิ่นโทรมาซุมื้อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกที่คบที่เจอกับพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่กลับไปนะอีนางบ่ได้เงินพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงดูเด้เพิ่นบ่ได้ส่งเงินให้เด้เพิ่นให้เพิ่นให้อีนางห้าพันก่อนที่เพิ่นจะกลับไปแค่นั้นแล้วก็โทรคุยกันซุมื้อคือณตอนนั้นน่ะณตอนนั้นน่ะตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นกลับไปอีนางอ่าบาร์ก็เริ่มมีปัญหาแม่พี่น้องงงบ่อีนางเว้ากลับไปกลับมาอีนางเว้าติดๆขัดๆแม่พี่น้องเว้าติดอ่างเอออีนางก็งงกับเจ้าของคือกัน อันพ่อพ่อใหญ่เพิ่นไปกลับประเทศนอร์เวย์แม่นบ่แล้วอีนางกลับมาเฮ็ดงานบาร์เหมือนเดิมนั่นแหละเฮ็ดงานที่เดิมนั่นแหละแล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์ให้บาร์น่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าของร้านแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าลูกค้าเงียบนำอิหยังนำแล้วเฮ็ดให้อีนางบ่ได้ไปแขกจั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วพ่อใหญ่เพิ่นโทรมายามใดก็คืออีนางได้รับสายเลาตลอด ได้ได้วิดีโอคอลคุยกันเห็นหน้ากันตลอดจั่งซี้นะพี่น้องเลาโทรมายามไหนอีนางได้รับสายเลาตลอดจั่งซี้นะพี่น้องคะเออแล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้เราเห็นว่าอีนางอะบ่ได้ไปแขกเลยหลังหลังหลังจากที่พ่อใหญ่เพิ่นไปแล้วจั่งซี้นะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นกลับไป กลับไปรอบแรกเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่แหละกลับไปนอร์เวย์นะ อืม กลับไปนอร์เวย์เดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่ล่ะ แล้วบัดทีนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็กลับมาอีกกลับมาอีกณตอนนั้นอีนางก็อีนางก็บ่ได้เฮ็ดงานบาร์แล้ว เออ อีนางบ่ได้เฮ็ดงานบาร์แล้ว อีนางออกออกจากบาร์ เอ แอนด์ เจ Family Bar ซึ่งเปลี่ยนเจ้าของร้านเป็นชื่อ Rose Bar พี่น้อง Rose Bar เนาะค่ะเนาะอีนางก็ออกออกจากตรงนั้นกับหมู่กับหมู่ที่เฮ็ดงานเก่าๆกันนั่นแหละก็ออกไปเช่าห้องกันอยู่ร่วมกันจั่งซี้นะพี่น้อง อืมก็ห้องธรรมดานี่แหละพี่น้องห้องห้องห้องอ่าห้องน้อยๆแล้วก็ห้องน้ำรวมธรรมดา แล้วก็อีนางก็ไปสมัครงานร้านบาร์อีนางก็บ่ได้อยากไปเฮ็ดงานร้านบาร์แล้วจั่งซี้นะพี่น้องนึกออกบ่อีนางก็ไปได้งานอ่าร้านขายข้าวมันไก่ขายข้าวมันไก่แถวๆนั้นล่ะขายข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ขายข้าวขาหมูจั่งซี้นะพี่น้องเออแล้วพ่อใหญ่เพิ่นโทรมาเพิ่นก็เห็นเนาะเพิ่นก็เห็นว่าเอออีนางบ่ได้เฮ็ดงานบาร์แล้วจั่งซี้นะอีนางไปเฮ็ดงานอย่างอื่นจั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดงานร้านขายข้าวขายอ่าข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยว จนพ่อใหญ่กลับมาพ่อใหญ่กลับมา กลับมาอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยก็ไปเช่าโรงแรมอยู่อยู่นำกันเนาะค่ะเดือนหนึ่งอีนางอีนางก็ได้กับเราคือเก่ามื้อละพันมื้อละพันแล้วมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแหละเออเดือนหนึ่งหรือยี่สิบห้ามื้อนี่แหละอีนางก็จำบ่ได้ละพี่น้องอีนางก็ได้อยู่สองหมื่นห้าเกือบสามหมื่นแหละประมาณนั้นจนเรากลับไปเรากลับไปรอบที่สองอีนางก็ไปส่งเราอีกคือเก่าได้ไปส่งเราอยู่สนามบินแต่ว่ารอบนี้บ่ได้เงิน <laughs> รอบนี้บ่ได้เงินพี่น้อง เออ อีนางก็บ่ถามเอาเด้อีนางอีนางก็บ่ถามเอาอีนางก็ส่งเรากลับไปเราก็ไห้น้ำตาซี่ๆๆนั่นล่ะ อืม แล้วก็กลับไป อีนางก็กลับมาเฮ็ดงานข้าวมันไก่ต่อคือเก่า บัดทีนี้พอเรากลับไปอีนางก็ยังบ่ทันได้เงินเดือนอีกคือเก่าพี่น้อง เออ ยังบ่ทันได้เงินเดือนคือเก่าเรากลับไปอีนางก็กลับมาเฮ็ดงานก็โทรคุยกันโทรวิดีโอคุยกันตลอดพ่อใหญ่เพิ่นกลับไปอยู่ประมาณสองรอบ กลับไปนอร์เวย์อยู่ประมาณสองรอบ อืมแล้วอีกกลับมาหาอีนางอีนางก็ได้ นอกจากเฮ็ดอีนางนอกจากอีนางเฮ็ดงานร้านข้าวมันไก่แล้ว เอออีนางเฮ็ดงานร้านข้าวมันไก่นั่นแหละ จนจน จนถึงอีนางเดินทางไปนอร์เวย์เอออีนางเฮ็ดงานร้านข้าวมันไก่จนถึงอีนางเดินทางไปนอร์เวย์ พอพ่อใหญ่อ่ากลับมารอบที่สองแม่นบ่กลับมาอยู่นำกันประมาณยี่สิบห้ามื้อเลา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 ก็ยังจ่ายเงินอีนางอะมื้อละพันคือเก่าเออจน จนพ่อใหญ่เพิ่นกลับไปนอร์เวย์อีกรอบหนึ่งกลับไปนอร์เวย์อีกรอบหนึ่งแล้วบัดทีนี้โทรคุยกันไปโทรคุยกันมาเลาบอกให้อีนางน่ะไปเฮ็ดพาสปอร์ตว่าซั้นเลาบอกให้นางไปเฮ็ดพาสปอร์ตอีนางก็เฮ้ยเป็นหยังจะต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตเธอสิพาฉันไปอั่นขึ้นไปนอร์เวย์บ่ว่าซั้นเชื่อบ่ว่าอีนางคบกับพ่อใหญ่อะตอนนั้นอีนางยังบ่ได้ภาษาอังกฤษเลยนะอีนางยังบ่ได้ภาษาอังกฤษ ที่อีนางได้ภาษาอังกฤษซุมื้อเนี่ยก็เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นสอน เพราะว่าคุยอ่าอยู่กับพ่อใหญ่บ่อยคุยวิดีโอคอลกันตลอดจั่งซี้นะพี่น้องมันก็เลยแบบว่าได้ซึมซับได้เรียนรู้ไป เออ ตอนโคตอนโทรกัน ตอนโทรคุยกันวิดีโอคอลกันแรกๆที่พ่อใหญ่เพิ่นกลับนอร์เวย์รอบแรกหลังจากที่เจอกันนะเชื่อบ่ว่าโทรโทรหากันเนี่ย มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มอย่างเดียว เออ อีหลีเดะอีหลี อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีนางบ่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็โง่ภาษาอังกฤษพี่น้อง แต่ว่าอีนางอะมาได้ตอนที่มาคบกับพ่อใหญ่นี่แหละพ่อใหญ่เพิ่นสอนให้ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เก่งนะภาษาอังกฤษน่ะ เพิ่นก็บ่ได้เก่งค่ะ แต่เพิ่นก็สอนให้อีนาง อีนางก็ได้เรียนรู้กับเลานี่แหละ แต่ว่าอีนางอะ ณ ณ ณ ตอนนั้นน่ะอีนางคุยกับพ่อใหญ่ภาษาอังกฤษน่ะรู้เรื่องเดะ พ่อใหญ่รู้เรื่อง อีนางรู้เรื่อง แต่ถ้าอีนางไปคุยกับคนอื่นน่ะ เขาบ่รู้เรื่องเดะ อีหลีเดะ <laughs> โอ๊ย พี่น้องคะ นั่นล่ะ พอพ่อใหญ่กลับไปพ่อใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดพาสปอร์ตอีนางก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะไปเฮ็ดพาสปอร์ตอิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยพ่อใหญ่เพิ่นกลับมากลับมาอยู่สามเดือนนี่แหละสามเดือนสามเดือนหรือสองเดือนว่าจำบ่ได้แล้ว กลับมาพ่อใหญ่เพิ่นก็มาเฮ็ดอันวีซ่าให้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเองเดะพ่อใหญ่เพิ่น search เองเฮ็ดเองครั้งแรกเออครั้งแรกก็เฮ็ดยุ่งยากอยู่พี่น้องอีนางก็บ่เก่งเนาะบ่เก่งบ่รู้บ่บ่เก่งภาษาอังกฤษจั่งซี้นะพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่เก่งจั่งซี้นะแต่ว่าเพิ่นก็พยายามเฮ็ดได้เอออีนางก็ได้เดินทางไปประเทศนอร์เวย์เดินทางไปประเทศนอร์เวย์เดือนธันวาปีปีสองพันสิบเจ็ดอีนางเดินทางขึ้นพัทยาปีสองพันสิบหกเดือนตุลาเดือนตุลาปีสองพันสิบหกอีนางไปเฮ็ดงานบาร์ได้สองเดือน อีนางเฮ็ดงานบาร์ได้สองเดือนอีนางเจอพ่อใหญ่เจอพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็หลังจากนั้นมาถัดมาจนถึงเดือนธันวาธันวาปีสองพันสิบเจ็ดธันวาปีสองพันสิบเจ็ดอีนางได้เดินทางมาประเทศนอร์เวย์อีนางใช้เวลาอยู่ประมาณปีกว่าๆในการเดินทางไปอ่าไปพัทยาจนได้เดินทางขึ้นมาเมืองนอก ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกได้เดินทางมาต่างประเทศครั้งแรกมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันดีใจ มันตื่นเต้น เฮ้ย ชีวิตกูจะได้ขึ้นเครื่องบินอีหลีติวะ อิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ้ย กู กู กูจะได้ขึ้นเครื่องบินอีหลีติวะ เฮ้ย กูจะได้ไปเมืองนอกอีหลีติวะ มันเหมือนกับ มันดีใจอยู่ข้างในน่ะพี่น้อง นึกออกบ่ เออ แล้วก็ แล้วก็บ่รู้ว่าจะต้องแต่งตัวจั่งใด จะต้องเตรียมอิหยังไปแหน่ พยายามหาข้อมูล เชื่อบ่ว่าอีนางเดินทางมาเมืองนอกครั้งแรกอีนางเอาข้าวสารมานำ <laughs> อีหลี อีนางย้านอดข้าว อีนางเอาข้าวสารมานำ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า เธอไม่ต้องเอาไปก็ได้ ที่นู่นก็มี แต่ว่าเฮาก็บ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เชื่อ กูย้านอดข้าวเนาะ เออ เอามาม่า เอาข้าวสารมาประมาณห้ากิโล เอาอันนี้เรื่องจริงนะ เอามาม่ามา เอาข้าวสารมา เอาชูรสมาห่อน้อย เอาน้ำปลา น้ำปลาขวดน้อย เพราะว่าอีนางกะเอาไว้แล้วว่าสามเดือน ไปสามเดือนก็ประมาณนี้แหละ กำลังพอดี เอาน้ำปลาทิพรสขวดน้อย เอาน้ำปลาแดกมา เอาน้ำตาลมา แล้วก็อีหยังอีกเนาะนี่เนาะ เอาวุ้นเส้น เอาวุ้นเส้น เอาบะหมี่เหลือง บะหมี่เหลืองสดนะ แล้วก็เส้นหมี่ <laughs> แล้วก็อีหยังอีกวะ แล้วก็รองเท้าบูทที่อีนางซื้อ อี อีนางซื้อรองเท้าบูทมือสองที่ว่า อ่า เขาวางขายมือสองตามตลาดอยู่พัทยานั่นล่ะพี่น้อง อีนางซื้อรองเท้าบูทมือสองมันก็ซื้อจากเมืองไทยมันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเสื้อหนาว ซื้อหมวก ซื้อผ้าพันคอ เออ อุ้ย อีนางเตรียม เตรียมของตั้งแต่เริ่มเฮ็ดวีซ่านู่นน่ะพี่น้อง ตั้ง อีนางเตรียมของตั้งแต่พ่อจะฮู้ พ่อฮู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดวีซ่าให้อีนางเตรียมของไว้เลย ซื้อกระโปรงกระเป๋า โอ้ย แต่ว่าอีนางก็บ่ได้ซื้อราคาแพงอิหยังนะ ซื้อมือสองแล้วก็ซื้อราคาถูกๆพี่น้อง เออ <laughs> แล้วพอได้เดินทางมา โอ้ย อีนางดีใจตื่นเต้น ดีใจตื่นเต้นจนเดินทางมาฮอดเมืองนอก หน้าหนาวพอดีพี่น้อง เอ้ย หนาว หนาวคักหนาวแน่ เชื่อบ่ว่าอีนางมาอยู่เนี่ย มาอยู่เมืองนอกเนี่ยสามเดือน โอ้ย มีแต่ความสุขพี่น้องเอ้ย มีแต่ความสุข มีแต่เรื่องให้น่าตื่น ตื่นเต้น น่า น่าตื่น อ่า เขาเอิ้นหยังก็ ตื่นตาตื่นใจ พี่น้องบ่มีความทุกข์บ่มีความเครียดอิหยังเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่มาเหยียบประเทศนอร์เวย์ครั้งแรกอะเนาะ ครั้งแรกแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เชื่อบ่ว่าชีวิตอีนางก็บ่เคย บ่เคยแบบว่าเจอผู้ใดที่มาฮักอีนางขนาดนี้เนาะ บ่เคยที่แบบว่าเจอผู้ใดมาฮักอีนางอย่างจริงใจ มาดีกับอีนางขนาดนี้แบบพ่อใหญ่นี่พี่น้อง เชื่อบ่ เชื่อบ่ว่า ณ ตอนนั้นน่ะ พอใกล้ถึง พอใกล้ถึงเดือนที่จะกลับ จะต้องกลับเมืองไทย พ่อใหญ่เพิ่นก็กลับนำหั้นล่ะพี่น้อง พออยู่มาสองเดือน มีแต่ความสุขบ่มีความทุกข์บ่มีความเครียดอีหยังในหัวสมองเลยพี่น้อง มีแต่ความสุขพ่อใหญ่เพิ่นพาไปกินพาไปเที่ยวพาไปเห็นสิ่งใหม่ๆแปลกหูแปลกตา เลาพาอีนางไปขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือสำราญข้ามไปประเทศเดนมาร์กตั้งแต่ครั้งแรกที่อีนางขึ้นมานอร์เวย์เลย วันนั้นช่วงนั้นก็เป็นวันเกิดอีนางอายุครบอายุยี่สิบห้าอืม อายุยี่สิบห้าปีพ่อใหญ่เพิ่นก็พาอีนางไปขึ้นเรือสำราญข้ามไปประเทศเดนมาร์กพู้นน่ะอู้ย ยี่สิบห้าขึ้นไปขึ้นเรือสำราญไปประเทศเดนมาร์กแล้วที่นี่พอพอจะถึงอ่าจะถึงมื้อจะต้องกลับประเทศไทยเชื่อบ่พี่น้องเอ้ยอีนางร้องไห้สะอึกสะอื้นร้องไห้บ่ได้ให้พ่อใหญ่เห็นนะคือในใจน่ะอีนางย้านว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากูกลับประเทศไทยแล้วพ่อใหญ่ก็ถิ่มกูสิเฮ็ดจั่งใดวะอิหยังประมาณนี้นะเฮ้ยบ่อยากกลับแบบความรู้สึกบ่อยากกลับประเทศไทยเลยบ่อยากกลับประเทศไทยบ่อยากกลับไปอยู่พัทยาบ่อยากให้พ่อใหญ่กลับไปอยู่พัทยาเพราะว่าย้านย้านแบบว่าย้านย้านผู้หญิงเขามาแย่งเอาของพ่อใหญ่ไปย้านพ่อใหญ่ถิ่มเราไปเอาคนอื่นแต่ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่ถิ่มเราไปเอาคนอื่นเราคงสิเฮ็ดใจบ่ได้เนาะณตอนนั้นนี่ฮักฮักพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยฮักพ่อใหญ่หลายฮักพ่อใหญ่แรงเออฮักพ่อใหญ่แรงจากที่จากที่ว่าบ่มักเลาอะนะจากที่ว่าบ่มักเลาโอ๊ยพ่อใหญ่นี่มาจากประเทศนอร์เวย์กูบ่มักกูบ่เอาอิหยังประมาณนี้นะจนพอพอได้มาเหยียบประเทศนอร์เวย์พอเห็นความดีของพ่อใหญ่ความฮักของพ่อใหญ่ที่ให้อะนะโอ้ยฮักฮักฮักเลาแรงอีนางฮักพ่อใหญ่แบบบ่อยากกลับประเทศไทยเลยบ่อยากให้พ่อใหญ่มาพัทยาบ่อยากให้พ่อใหญ่มาเที่ยวอยู่พัทยาอีกบ่อยากให้พ่อใหญ่มาเที่ยวบาร์ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่มากลับมาเที่ยวบงเที่ยวบาร์แล้วเจอผู้หญิงที่งามกว่าแล้วพ่อใหญ่เขาถิ่มเราไปเราสิเฮ็ดแนวแนวใดเออความความคิดความฝันของเราคือสิพังทลายเนาะความสุขของเราคือสิบ่มีแล้วอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องร้องไห้บ่อยากจะกลับประเทศไทยอือพอถึงมื้อจะเดินทางกลับประเทศไทยหน้าอีนางนี่บูดคือตูดลิงนี่พี่น้องทั้งน้ำย่างไปน้ำตาก็ไหลไปพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนั้นอีหลีเด้จะว่าอีนางบ้าก็ว่าดอกอีนางเป็นแบบนั้นอีหลีย่างไปน้ำตาก็ไหลไปแค่คิดน้ำตาก็ไหลแล้วจั่งซี้นะพี่น้องจนกลับมาฮอดกลับมาฮอดเมืองไทยกันอีนางกับพ่อใหญ่กลับมาฮอดเมืองไทยประมาณเดือนมีนานี่ล่ะกลับมาฮอดเมืองไทยอีนางก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ่าบอกตรงๆอีนางกลับไปเดินทางไปประเทศนอกกลับมาเมืองไทยอีนางก็บ่ได้ใช้ชีวิตแบบเมียฝรั่งมาดามอิหยังบ่แม่นเด้พ่อใหญ่เพิ่นก็กลับมาอยู่นำสามเดือนกลับมาอยู่อ่าประเทศไทยสามเดือนกลับมาอยู่พัทยานั่นล่ะอีนางก็ไปเฮ็ดงานตอนนั้นอีนางก็จะกลับไปเฮ็ดงานร้านข้าวมันไก่แต่ว่าร้านข้าวมันไก่เขาก็มีพนักงานใหม่มามาแทนอีนางแล้วจั่งซี้นะอีนางก็เลยไปสมัครงานแมคโดนัลด์แมคโดนัลด์อเวนิวนะพี่น้องอีนางไปสมัครงานแมคโดนัลด์อเวนิวเชื่อบ่ว่าอีนางกลับถึงประเทศไทยปุ๊บมื้อต่อไปอีนางไปสมัครงานเลยเออมื้อต่อไปอีนางไปสมัครงานเลย แล้วอ่าอีนางลืมเล่าไปตอนก่อนก่อนก่อนที่อีนางจะเดินทางไปอ่าประเทศนอร์เวย์ อีนางได้คุยกับพ่อใหญ่ว่า อ่าถ้าฉันไปประเทศนอร์เวย์กับเธอแล้วเนี่ยแน่นอนว่าฉันบ่ได้เฮ็ดงาน แล้วฉันบ่มีเงินส่งให้น้องเรียนณตอนนั้นอีนางส่งเงินให้น้องเรียน มัธยม ตอนนั้นน้อง ตอนนั้นน้องอีนางยังเรียนมัธยมปลายอยู่ ฉันบ่มีเงินส่งให้น้อง ฉันต้องส่งให้น้องฉันทุกเดือน ค่าเรียนประมาณสี่พัน สี่พันห้าพันนี่ล่ะ ส่งให้น้องอะนะเฉพาะค่าเรียนน้องคนเดียว พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะรับผิดชอบให้เออเพิ่นจะรับผิดชอบให้สามเดือน เพิ่นจะโอนเงินเข้าบัญชีให้อีนางเนี่ยหกหกพันต่อเดือนแล้วอีนางที่เหลือนอกนั้นก็ให้อีนางน่ะโอนโอนไปให้น้องเอาเองประมาณนี้พ่อใหญ่เพิ่นให้แค่นั้นสามเดือน ก็คุยกันตกลงกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นมาเมืองนอกแล้วเราบ่มีรายได้เนี่ย แน่นอนว่าเราจะต้องคุยกับฝรั่งก่อนเราต้องคุยแล้วตกลงกันก่อน เขาต้องช่วยเราเขาต้องให้เราเพราะว่าเราบ่เราเราบ่มีรายได้เราต้องส่งบ้านเราต้องเราเรามีภาระจั่งซี้นะพี่น้องคะบ่แม่นว่าพอเฮ็ดวีซงวีซาหยังเสร็จแล้วเดินทางไปถึงประเทศนอกแล้วแล้วมาบอกเขาทีหลังอันนั้นน่ะมีปัญหาแน่นอนเนาะค่ะเนาะก็อยากจะบอกทุกๆคนเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะเดินทางขึ้นมาเมืองนอกบ่ว่าจะขึ้นมาเที่ยวหรือขึ้นมาอยู่ต้องตกลงกันก่อน ตกลงกับสามี ตกลงกับฝรั่งก่อนเนาะค่ะเนาะว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องส่งกลับไทย มีความจำเป็นจั่งใดแล้วก็จะต้องส่งเท่าใดเนี่ยต้องคุยเนาะค่ะเนาะต้องคุยต้องคุยกันก่อนที่จะเดินทางขึ้นมาเมืองนอกอีนางนี่ก็คุย แล้วก็ได้พอ พอมาพอกลับถึงประเทศไทยอีนางก็ไปเฮ็ดงานเลย สมัครงานเข้าแมคโดนัลด์ก็อยู่นำกันสามเดือน สามเดือนอยู่เมืองไทยอะนะอยู่นำกันสามเดือน อ่าผ่านไปก็บ่มีอิหยังพี่น้องพอเฮ็ดงานแมคโดนัลด์ครบสามเดือนอยู่เมืองไทยสามเดือนพ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดวีซ่าให้อีนางขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกค่ะขึ้นมาเมืองนอกอีก ก็คือกลับไปเมืองไทยสามเดือนแม่นบ่ใน ขึ้นไปเมืองไทยสามเดือน ในระยะสามเดือนอีนางเฮ็ดงานตลอดเฮ็ดงานแมคโดนัลด์จนครบ อ่ากำหนดที่จะต้องเฮ็ดวีซ่าได้แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาเมืองนอกเป็นเทื่อเป็นเทื่อที่สองสามเดือนคือกันขึ้นมาเมืองนอกสามเดือนก็มาอยู่มาหยังคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง <laughs> พอตอนจะกลับก็เป็นคือเก่าพี่น้องบ่อยากกลับ บ่อยากกลับบ่อยากกลับไปอยู่พัทยาแต่ก็ต้องกลับพี่น้อง แต่ว่ากลับไปรอบนี้ กลับไปรอบนี้มันมีเหตุการณ์ กลับไปรอบนี้มันมีเหตุการณ์ กลับไปเมืองไทยรอบที่สองมีเหตุการณ์ แต่ว่าอีนางก็เข้าไปเฮ็ดงานพัทยาคือเก่า เอ้ยเข้าไปเฮ็ดงานแมคโดนัลด์คือเก่านะคะเนาะ เข้าไปเฮ็ดงานแมคโดนัลด์คือเก่า แล้วก็ ไปรอบนี้อีนางเฮ็ดงานสองทีนะ กลับไปเมืองไทยรอบนี้อีนางเฮ็ดงานสองทีแมคโดนัลด์แล้วก็ร้านข้าวมันไก่ร้านเก่านั่นล่ะ เออ ไปร้านข้าวมันไก่ร้านเก่าก็คือ ก็คืออ่าอีนางจะไปเฮ็ดงานข้าวมันไก่ก่อนร้านข้าวมันไก่ก่อนไปเปิดร้านไปเปิดอิหยังให้เขาตั้งแต่เจ็ดโมงอะนะไปเปิดร้านไปเปิดอิหยังให้เขาพอเที่ยง พอเที่ยงอีนางก็กลับไปอาบนงอาบน้ำอยู่ในห้องเลยอีนางก็จังไปต่อแมคโดนัลล์เจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอิหยังประมาณนี้แหละเชื่อบ่ว่ากลับไปรอบนั้นน่ะอีนางกับพ่อใหญ่น่ะเกือบได้เลิกกันเพราะว่าเพราะว่าความหึงหวงอีนางเนี่ยมันเริ่มมีแล้วบัดทีเนี่ยความหึงหวงอีนางเริ่มมีเพราะว่าเพราะว่าอย่างหนึ่งอีนางบ่มีเวลาอีนางต้องเฮ็ดงาน อีนางก็อยู่กับพ่อใหญ่นั่นแหละอยู่เช่าห้องอยู่พัทยาเช่าคอนโดอยู่นำกันพ่อใหญ่ก็เป็นคนจ่ายอิหยังเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังจ่ายให้อีนางอยู่เดะจ่ายให้อีนางคือเก่ามื้อละพันอีนางได้จากได้จากพ่อใหญ่นำได้อ่าเฮ็ดงานนำได้จากพ่อใหญ่นำจั่งซี้นะพี่น้องแต่พอหลังๆมาเลาเริ่มสิจะบ่จ่ายแล้ว เลาเริ่มที่จะบ่จ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเริ่มอยู่นำกันแบบว่าแฟนกันแล้วจั่งจั่งซี้นะเลาเริ่มที่จะบ่จ่าย เนาะค่ะแต่ว่าก็ยังจ่ายอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยจั่งซี้นะพี่น้องอีนางก็แต่ว่าณตอนนั้นอีนางก็ยังมีเงินในกระเป๋านั่นล่ะ มีเงินในกระเป๋าตลอดบ่เคยขาดเลยเงินในกระเป๋าอย่างน้อยน้อยนี่ต้องมีแบงก์ร้อยแบงก์พันต้องมีพี่น้องควักออกมานี่ต้องมีเงินเออแต่ว่าบ่ บ่ได้หลายอิหยังขนาดนั้นแต่ว่าต้องมีซุมื้อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เฮ็ดงานนำได้กับพ่อใหญ่นำหั้นล่ะแล้วบัดทีนี้อีนางบ่มีเวลาตั้งแต่เช้ายันดึกอีนางเฮ็ดงาน จั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดงานแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปดื่มตรงนั้นดื่มตรงนี้นั่นน่ะพี่น้องคะแล้วนึกเรานึกออกบ่เลยอีนางก็แบบว่ามีความคิดแบบว่าย้านบัดทีนี้ย้านแบบว่าย้านพ่อใหญ่ไปดื่มแล้วไปเจอผู้สาวนู่นนี่นั่นความหึงหวงจั่งซี้พี่น้องคะณตอนนั้นบอกตรงว่าอีนางนี่โคตรนิสัยเสียเลยก่อน ก่อนจะกลับมาอ่าเมืองไทยรอบก่อนจะ ขึ้นไปขึ้นขึ้นไปนอร์เวย์รอบที่สองนี่แหละก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยนี่อีนางนี่นิสัยเสียเช็กโทรทรงโทรศัพท์เลาเดะ เช็กบ่ได้ให้เลาเห็นเดะอันนี้คือนิสัยบ่ดีเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าอยู่กับฝรั่งนี่ห้ามเช็ก ห้ามเช็กอ่า โทรศัพท์เขาเขาบ่มักถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่รู้นะตอนนั้นอีนางก็คือสิถูกถิ้มนั่นล่ะพี่น้องโอ้ยอีนางเช็กโทรศัพท์ไทยเลาเพราะว่ามาเมืองไทยเลาก็สิใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะอีนางก็ ใช้ใช้จังหวะที่พ่อใหญ่เพิ่น พ่อใหญ่เพิ่นออกไปเฮ็ดงาน อีนางก็กดอีนางรู้รู้รหัสหั้นนะอีนางก็กดเข้าไปเบิ่งกดข้อความอ่านบ่ออกอีนางก็แปล เช็กเบอร์โทรเช็กเช็กทุกอย่างแบบความหึงหวงอะนะความหวงอะความหึงอะเออพี่น้องแบบว่าย้านแบบว่าเสียพ่อใหญ่ไปรักพ่อใหญ่แรงอะนะ <coughs> จนกลับมาเมืองไทย กลับมาเมืองไทยอีนางไปเฮ็ดงานอีนางก็โทรจิกแต่เลาโทรจิกเลาโทรตามเลาว่าเธออยู่ไหนอิหยังอิหยังอิหยังประมาณนี้นะเออโทรไปคือบ่รับจั่งซั้นจั่งซี้นะอีนาง แต่ว่าพ่อใหญ่เป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็อดทนพ่อใหญ่เป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็อดทนเพราะว่าอีนางบอกเลาตลอดว่า เอ่อฉันขอโทษเด้อถ้าเกิดว่าฉันเฮ็ดตัวบ่ดีเพราะว่าบางทีน่ะฉันบ่รู้ว่าเธอไปไหนแล้วฉันเฮ็ดงานฉันบ่ได้อยู่นำเธอนู่นนี่นั่น แรกแรกพ่อใหญ่เพิ่นก็เข้าใจ หลังๆอีนางเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เพราะว่าอีนางตังหงิดตังหงิดกับอีผู้หญิงบ้าอีกคนนึงนั่นล่ะพี่น้องคะเวลาพ่อใหญ่ไปมันมักมาเล่นมักมาหยอกมักมาหัวนู่นนี่นั่นกับผัวเฮาจั่งซี้นะพี่น้องคะนึกออกบ่แล้วเฮาเห็นอิหยังประมาณนี้แหละแล้วมันบ่อยครั้งมันบ่แม่นแค่ครั้งสองครั้งเด้พี่น้องคนเฮามันก็ต้องมีความคิดไม่ต้องต้องมีความหึงหวงล่ะเนาะเอออีนางก็เฮ็ดงานบ่หยุดงานก็ต้องเฮ็ดผัวก็ต้องตามอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเอออีนางก็หึงหวงใส่เลาอีนางเลิกงานกลับมาคันว่าบ่เห็นเลาอยู่ในห้องนี่อีนางโทรตามโทรจิกอีนางเดินหาแล้วพี่น้องเดินหา เออพอเลากะพอหาเลาบ่พ้อเลากลับมาห้องมาเห็นอีนางอีนางก็เฮ็ดหน้าบูดตะมุใส่เลาแล้วจั่งซี้นะพี่น้องก็ถามเลาตะคอกใส่เลานู่นนี่นั่นจั่งซี้นะอืมมีอยู่หนักๆขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งอีนางกลับมาพอพ่อใหญ่รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าอีนางเลิกงานกลับมาบ่เห็นเลาในห้องนี่อีนางจะต้องโทรตามจะต้องตามเลาจะต้องเอ่อจะต้องแบบว่าโมโกรธเลาอิหยังประมาณนี้นะหลังๆมาเลาเลาเลารู้แล้วเลาสิบ่ไปไสเลาเลาจะอ่าอยู่ในห้องรออีนางกลับมาระหว่างที่อีนางไปเฮ็ดงานเลาก็สิออกไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวเล่นนำเลาแหละแต่พอใกล้ถึงเวลาเลิกงานอีนางเลาสิกลับมาห้องก่อนเลาสิกลับมาห้องแล้วมารอมารอให้อีนางกลับมาเพื่อที่เพื่อที่จะไม่ได้มาเจอเลาจะได้บ่ต้องมีปัญหาอิหยังอะนะพี่น้องคะนึกนึกออกบ่พ่อใหญ่นะอีนางกลับมาเห็นเลาบ่พอใจอีกเด้พี่น้องบ่บ่พอใจอีกกลับไปดมกลิ่นเลาดมเสื้อเลาดมขี้ตะแลเลาว่าเลาอาบน้ำบ่เลาได้อาบน้ำบ่เพราะว่าปกติถ้าเลาอยู่ห้องซื่อๆอะเลาเลาสิบ่อาบน้ำอู้ยอีนางเป็นขนาดนั้นเด้พี่น้องเช็กเลาจับเช็กแม้กระทั่งกางเกงในเลาเอ้าคิดเอ้าอันนี้เรื่องจริงอีนางเว้าเรื่องจริงเลยตอนนั้นแหละคือมันสุดๆของพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่แบบว่าพ่อใหญ่สิเลิกเลาบ่ได้บอกดอกว่าเลาสิเลิกก็คือพ่อใหญ่เป็นคนที่เงียบบ่เว้าเออเงียบบ่เว้าแต่ถ้าเกิดว่าเลาเอาจริงก็คือเลาเงียบหายไปเลยเลาเป็นแบบนี้เออณตอนนั้นแบบว่าเกือบความหึงหวงของอีนางเนี่ยแบบว่าอ่าบ่ไว้หน้าเลาอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะเกือบจะได้เลิกกันอยู่ประมาณสองเทื่อสามเทื่อฝรั่งอะเขาบ่มักเนาะให้ผู้ใดมาจี้มาจิกเขามาจับผิดเขาเอออีนางนี่เกือบถูกพ่อใหญ่ถิ้มนะสองสองสองเทื่อเรื่องแบบนี้แหละ แต่พอผ่านไปก็ขอโทษขอโพยกันไปเนาะค่ะเนาะพอผ่านไปอีนางก็เฮ็ดวีซ่าพ่อใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดวีซ่าซัมบูให้อีนางพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดวีซ่าซัมบูก็คือวีซ่าที่อยู่นำกันอยู่นำกันฉันผัวเมียแต่ว่าไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อยู่ด้วยกันฉันผัวเมียจังซี่นะพี่น้องเขาเรียกว่าวีซ่าซัมบูประเทศนอร์เวย์เรียกวีซ่าซัมบูเนาะค่ะเนาะตอนแรกอีนางก็บ่รู้ดอกว่าวีซ่าซัมบูมันคืออิหยังวะอิหยังประมาณนี้เป็นหยังคือบ่แต่งนู่นนี่นั่นแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็บอกเหตุผลเราอยู่ว่าคือที่บ่แต่งตอนแรกเพราะว่าเรามีลูกแล้วลูกเราอะก็ใหญ่กันเบิดแล้วแล้วเราแล้วเราก็เฒ่าแล้วอิหยังประมาณนี้แล้วเราย้าน ลูกหลานเลาว่าอีนางมาหลอกเลานู่นนี่นั่น แล้วก็ย้านลูกหลานเลาว่าอ่าเฒ่าสิตายมาเอาเมียเด็กน้อยประมาณนี้นะอีนางก็เข้าใจเลาอยู่ อีนางก็โอเคซ้ำโบก็ซ้ำโบบ่เป็นหยังขอให้กูได้ขึ้นมาเมืองนอกอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> เกิดเหตุการณ์อีกแล้ว มีบุญแต่กรรมบังพี่น้องเอ้ยอีนางเฮ็ดลูกชิ้นเสร็จแล้ว นี่จ้ะลูกชิ้นอีนางนี่ก็ได้อยู่ตะกร้าหนึ่งนี่พี่น้องได้หลายอยู่เด้เดี๋ยวให้มันเย็นอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวอีนางสิเอาใส่ถุงเนาะค่ะเนาะเว้าจนคอแห้งแล้วพี่น้อง เออ มันมีเหตุการณ์อีกพี่น้องคะมีเหตุการณ์ที่วีซ่าบ่ผ่าน เป็นหยังวีซ่าคือบ่ผ่านเดี๋ยวอีนางสิมาต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ยี่สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวอีนางอันนี้เหลือบ่เบิดเพราะว่าอีนางสิเอาไปทอดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นอ่าเอาไปทอดเอาไว้ให้พ่อใหญ่เป็นก้อนกลมๆไปทอดให้พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่กินกับซอสให้ให้ให้เราเฮ็ดซอสกินเองเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เว้าอีนางเว้าลัดรวบลัดขั้นตอนเพื่อที่จะให้มันจบ อี พี เร็วๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าว่าเพราะอะไรวีซ่าอีนางคือบ่ผ่านเราเสียเงินไปเท่าใดเสียเงินทิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะแล้วเพราะอะไรถึงไม่ผ่านแล้วมันอ่า มันมีเอกสารบางตัวที่เราบ่ได้ใส่ไป มันก็เลยบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีนางสิมาเล่ามาอธิบายให้ฟังว่ามันเพราะอะไรใน อี พี หน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้นะโอ๊ยคอแห้งจังเลยเจ็บคอ <laughs> จังใดก็เดี๋ยวพ้อกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอก คลิปของอีนางนี่ก็ หนูก็เล่าตรงๆเนาะค่ะเนาะเหตุการณ์ที่หนูเจอมากับชีวิตของหนูเองก็เล่าไปตรงๆ ผู้ใดที่ฟังแล้วมันขัดหูขัดหูขัดตาบ่เบิ่งเอ้ยบ่แม่นบ่เบิ่งแล้วอ่าบ่เข้าใจหรือว่าอ่าบ่เห็นด้วยในสิ่งที่นางเฮ็ดมาผ่านมาอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยชีวิตจริงไม่ไม่ใช่อิงนิยายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ <coughs> แล้วก็คอมเมนต์ของ พี พี เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอะเรื่องกินของอีนาง อาหารการกินของอีนาง อันนี้อีนางก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้องค่ะก็คือแบบนี้อีนางจะพูดแบบนี้เนาะค่ะเนาะอีนางเป็นคนมักกินแบบนี้อีนางเข้าใจอยู่ว่า เอฟ ซี อ่ะที่เขาคอมเมนต์เข้ามาเขาก็เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะเขาเป็นห่วงสุขภาพอีนางนู่นนี่นั่นอีนางก็ย้านสุขภาพเจ้าของอยู่แต่ว่าบางที่น่ะมันแสบปากแม่พี่น้องเออ <laughs> ยอมรับความจริงว่าอีนางน่ะกินตามใจปาก มันแซ่บอีนางก็กิน อันไหนที่บ่แซ่บอีนางก็บ่กินจังซี่นะพี่น้องคะแต่ว่าเรื่องกินเยอะกินเยอะจนจุกโน่นนี่นั่นอีนางจะพยายามปรับตัวในตรงนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลังๆนี่อีนางเริ่มรู้สึกเจ้าของเด้อว่าอึดอัดแบบเหนื่อยเฮ็ดอิหยังก็เมื่อยย่างก็เมื่อย บางที่บางมื้อน่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังหายใจก็เมื่อยพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้เดี๋ยวตรงนี้อีนางคันว่าอีคันว่าบ่เหนือบาปก็แรงนะเอาจังซี่ดีกว่าคันว่าบ่เหนือบาปก็แรงอ่ะคันอีนางเฮ็ดได้น่ะอีนางสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอีนางสิเฮ็ด แต่บางทีน่ะ บางทีมันเหนื่อยงานมาพี่น้อง อันนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าใจเด้อว่า บางทีเราเหนื่อยงานมาพี่น้องเราก็อยากกินแนวแซ่บๆเนาะเหนื่อยงานมาเราอยากกินแนวแซ่บๆให้มันส่วงตั่วพี่น้องเอ้ยมันส่วงกินแนวแซ่บๆแล้วก็ไปนอนพักผ่อนนอนเล่นอยู่โซฟาจั่งซี้น่ะพี่น้องมันส่วงมันมีแรงตั่วเออเหนื่อยงานมาแล้วมาฝืนฝืนฝืนกินแนวบ่แซ่บแนวที่เราบ่มักจั่งซี้มันก็บ่อิ่มพี่น้องเออมันบ่อิ่มแต่ว่าจั่งใดเดี๋ยวอีนางจะพยายามปรับปรับตัวปรับอ่าในการกินเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาหารการกินน่ะมันบ่ได้สะดวกสบาย พี่น้องบางทีอีนางมีอันใดอันอีนางก็กินอันนั้น ดัดแปลงเอาจั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วอีกอย่างอีนางบ่มักกินอาหารฝรั่ง อีนางบ่มักกินอาหารฝรั่งอีนางมักกินอาหารอีสานเนาะค่ะเนาะแล้วก็มักกินรสจัดตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอีนางปรับปรับได้อีนางอีนางสิปรับเปลี่ยนเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่อ่าเป็นห่วงสุขภาพอีนางเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณอีหลีจ้า <laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ